แย่แล้ว แป้งตก แตกกระจุยเลย แต่เราว่าจะเอามาใส่กระปุก เรามีกระปุกเปล่าๆอยู่ นี่ก็ได้ เรียบร้อย กลายเป็นแป้งฝุ่นผสมรองพื้น ไปแล้วนะคะ วิธีใช้ก็ ใช้เหมือนเดิม แค่ไม่เป็นฝุ่นไง มันก็เป็นแป้งผสมรองพื้นที่ เป็นฝุ่น เลอะ ไม่เป็นไร ถ้าใครมีแป้งตลับแล้วตก กระจุยก็หาตลับหรือกระปุกอะไรมาใส่แบบนี้ได้นะจ๊ะ แล้วก็ใช้ต่อให้หมด วิธีใช้ก็ใช้เหมือนแป้งฝุ่นก็คือใช้พัฟ พัฟแบบนี้หรือไม่ก็ใช้แปรงก็ได้ ใช้แปรงก็เราก็จุ่มแบบนี้ จุ่มไปใช่ไหมคะ มันก็จะออกมา ขอออกนิดนึง เอาส่วนเกินออก แล้วเราค่อยใช้ เท่านี้ก็ได้ละ ฝากเคล็ดลับวันนี้ไว้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ